เราทายให้ทายเราให้ทาย
กูขอลาลาแล้ว
เอาเบิ้ลเบิ้ลมันมา
เอาช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดโอ้เห็นหาดิเสี่ยเอก
นี่นี่ มันยก เอายกหายกสามอีกเหรอ
หายังเนาะบัดนี้
ลากความจน
โอ
หาทั้งนี้ยกสามค่ะทั้งนั้นยกหาว่าหัน
้ อืม
ตัวเหนียวขาเป็น
อ่าเห็นบ่นี่นี่สามนี่เห็นบ่นี่สาม
นั่นแล้วหา
เบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อช็อตเด็ดครับ
หนึ่ง นั่น สามหนึ่ง
หาสอง
ช็อตเด็ด
บ่หาสามหนึ่ง
เสี่ยเอกได้จับ นางอุทัยเทวี
นี่นี่หนึ่งหนึ่งนิ้ว
โอ้
ครับ
นี่
เต้นมาหาคนครับ
ครับผม
สงสัยไม่โศกให้ลาภ
เอาเลขประตูบ่ไง
เอาเหี่ยวพร้อม
เหี่ยวสงสัย
เลขอีหลีนะเลขตัวบ่ไงเด้เลข
มันจะมันจะตาย
เรียกสิ
มันเหี่ยวมันเหี่ยวมันติดตา
แต่ว่าเงี้ยวจะตายจะเลือกไปไกลเลย
มันอยู่ข้างใต้มันเหี่ยวสั่นละนี่แหละ
บ่เหี่ยวแสดงว่ามันเรียกสิว่ามัน
เลขเลขเลข
แม่
หา
ตัวบ่มึงตัวบ่เลขบ่ไงเด้ข้างหน้าน่ะ
ห้าสามหนึ่ง
เปียกแกไปยืนยุ่งคุณหันหน้าลูกค้าพวกเขาด้วย
แล้วเจ้าสิว่าเงียบใส่หน้าเจ้าอีกอะ
เจ้ายืนนะพูดเจ้าหันหน้าหา
โอ้ไปซื้ออยู่หรอกห้าสามหนึ่งเห็นสักพักแล้ว
นี่เลขตัวบ่เกิงอยู่เห็นบ่เห็นบ่เลขนะ
เบิ่งไว้นำกันครับนี่เออเออ
พอแล้วพอแล้วอย่าหันมาพี่มันนี่มันจะดีดได้แม่
เอกก็ไปยืนอยู่ไกลๆลูกเอก
อืมมันเดียดเด้อมันเป็น
เอก พ่อกับบ่ฟัง
เลขตัวบักใหญ่ครับ
ก็เลขอีหลีมันเป็นมันเป็น
เจ้าไปยืนที่ขาคนนี้นั่นน่ะเจ้าหันหน้ามาหาเขาด้วย
อ่าหันหน้ามาหาเกวันดูเออ
แป๊บนึง
เฮ็ดตาบอดเลย
มันเป็นเมียดเดี๋ยวมันเรียกว่า
เป็นเลขด้วยล่ะ
อืม
นี่มองมองข้อแล้วเลย
เจ็ดไงไงกว่า
อืม
เจ็ดหยัง
เกวันเห็นเจ็ดเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวลูกแป๊บนึง
เจ็ดศูนย์
แต่ว่าเห็นหาอยู่ตรงนี้เห็นบ่
นั่นล่ะมันเลขห้านะ
อืมนั่นแหละคือหา
หาหาสามหนึ่งเดี๋ยวมามัน
อืมครับ
ป้าคุยใหญ่ค่ะขดแล้วใหญ่ใหญ่
ยกมือ
จะเห็นคอข้อเลยเจ็ดบนไงข้อเนี่ย
พุ่นน่ะ ใหญ่คักอีหลี
แม่เบิ่งดูแม่เดี๋ยวไปเดี๋ยวเห็นเด็กเจ็ดอยู่ข้อบ่น่ะขีดลงมาของไง
เบิ่งเมื่อด้วยเบิ่งเมื่อบ่ติ
ห้าเจ็ด
หาเจ็ดหา
เอาเบิ่งเมื่อเพิ่นว่ามี
เมื่อ
หาเจ็ดหา
สี่เด้อ
เมื่อมีจักนิ้วครับเมื่อจักนิ้วนี่
สี่นิ้วเด้อ
ห้าครับผมเอ
ห้า
สี่
อสี่บ่
หาที่ว่ามันที่
ร่างกลางใส่อยู่
ครับมาลุ้นไปนำ
ป้าเบิ่งเมื่อด้วยบัดนี้บ่อาบ
มาลุ้นไปนำกันครับ
เอาเจ็ดสี่ไปเลย
อืม
เจ็ดสี่ได้บันว่า
ใบเงินใบเงิน
เจ็ดสี่
ใบเงินเจ็ดสี่เจ็ดเก้า
เก้าสี่เจ็ดเลย
ใช่แล้วพอดัดตบมือแต่เมื่อกี้เห็นพอดัดตบมือ
เออพอแล้วพอแล้วมาเร็ว
หาคือสัตว์ครับ
เราสิไปแล้วแล้วว่า
พ่อสี่เจ็ดสี่พ่อ
นั่นหลับตาแล้วเราบ่ไหวแล้ว
ว่าจะถามดังที่เขากับบันเด็กเขาบังปล่อยตรงกับปู
เจ็ดห้าอยู่ หาเจ็ดห้า
อืมตัวเลขเด็ดครับผม
อืม
จะมีรถของมันเฮียอยู่หมื่นสองหมื่นพอแต่หาเจ็ดห้าเนี่ยอยู่เดี๋ยวมาให้อยู่
มื้อนี้ เราให้เลขเด็ดอีกแล้วครับผม
จ
โกดัง
มื้อนี้ก่อนเลขออกเราสิมาหาประจำ
ังๆเลยเสี่ยเอก
มันขี่มาแล้วมันหลุดลงอยู่หนักโกดังพอดี
โอ้ยแม่นหาเจ็ดเลยแม่นหาเจ็ดละเสี่ยเอก
ขอหม้อขอนแก่น ของอ
ครับผม
ห้าเจ็ดห้า
ครับ
ก่อนเลขออกเราสิมาหานั่นเราเรายันผมบอกแล้ว
เออ
<laughs> เราสิไปแล้วแล้วว่า
เออ ออกคักๆแล้วว่า
โม่เราพ่อเรียกเจ้าหา
ครับ
ครับผมแคปหน้าจอไปได้เลยเอฟ
คนนั้นเขาเก็บเก้า
ซีครับผม
ครับ
ได้แล้วบ่
แคปหน้าจอไว้จังๆเลยครับนี่
ได้
พุ่นน่ะ
ครับเห็นคักๆเลย
แล้วหัวเจ้ามา
พุ่นเราจะไปแล้วเลยบ่เลย
เพิ่นเต้นไม่โศกให้รับโอ้ยเลขหามันจังคักนี่
เลขหาคักแน่
เอาวะ
ครับเลขหาแต่แม่ครู่เห็นเลข
ทั้งคัก
ว่าใครไม่รู้ว่าคนนี้มา
หานะครับเด้อ
เออ
ได้ไป
เลขหา
ครับอ่า
สวยงามครับผม
โอ้ยอันซึ่งทำกันนะลูก
อืมพุ่นน่ะ แคปหน้าจอไปที่ยอง เอฟ ซีโอ้ยรวยไว้ลิ้น
ครับ อืม หางามคักคุณ
ครับเลขห้า
เอาปูของทางไหนค่ะ
อืม เอาคือ
ผู้ใดเปิดไป
โอ้ยเดียวนั่นแหละเปิดตีก็มันยังหวนเขายังมีร้านกับบอลลูนกันแบบ
อืม
ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวผู้ตัวเมียแต่ว่า
ครับ
เห็นก้มๆดูตัวผู้ตัวเมียเนาะ
ไหนเอก
อยู่บ่
เห็นตัวใดกี่วัน
ตัวผู้ตัวเมียเอา
ห้าสั่นห้าสั่น
ห้า
ห้า
ห้ากันโอสี่สั่น
ฮะฮะ หาสี่ ให้เอาให้แม่ครู่เบิ่งดูเอา
ห้าหกเลย
บ่แม่นสี่
แต่ว่าหานี่ชัดเจนเลยนี่
เจ็ดอยู่ขวาน่ะเจ็ดอยู่
ห้าหก
โอ้ยอย่าว่าหาหาเถอะเว้ย
ขวา เจ็ดอยู่ขวาเจ็ดอยู่ขวา
เจ็ดอยู่ขวาบ่
แม่น
เอาละมันสิเบียดใส่ตากันตาบอดกันได้หั่น
บอดแล้ว
เริ่มเมื่อยแล้วว่ะ
ปล่อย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 
อืม
ไปลูกไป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 
เอาไปปล่อยเปียก
บ่ยอมเราบ่ยอมหนี
ให้เราไปกันเออเราไปกัน
ไปไปกินแมง
เราหาแมงกิน
ไปหาล้างมือไปหาล้างมือเป็นเนี่ย
ขี้พูด
อืม
ไงให้เรียกตัวละโลกว่า
ลูกไปแม่
โคตรง่ายครับ
สวัสดีครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะครับเนาะเป็นมื้ออ่าเฮาสิได้โชคได้ลาภกันทุกทุกคนนะครับเนาะ เอฟ ซี เครื่องแอดมินครับก็มาอ่าล่ำขอโชคขอลาภนำปู่ตอนเช้าๆของวันที่หนึ่งนะครับเนาะประมาณตี สี่ตีสี่กว่าๆเกือบตีห้านะครับเด้อทางช่องยิ้มแล้วรวยครับได้มาเจาะประเด็นเด็ดครับเจาะประเด็นเด็ดกับอ่าแม่ครูหอมหวนแล้วก็ ปู่ตาปู่ชีปะขาวนะครับเนาะเฮามาตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภนำองค์ปู่เฮานำกันนะครับเนาะขอให้อ่าหวยของเฮางวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนครับให้โชคให้มานไปนำกันนะครับเด้อมาตั้งจิตอธิษฐานซอยกันครับให้เลของค์ปู่เฮาเขานะครับเนาะติดตามครับ ครับมารับฟังรับชมไปนำกันนะครับเนาะผู้ใดฟังเพลงแม่ครูมื้อนี้แล้วครับอ่าจะ ก็ขอให้โชคให้มานไปนำกันนะครับเด้อถูกหวยรวยเบอร์ทุกทุกคนครับ
เขียวห่มโย พระโศกาย จังแม่นมาเสียดายเสื้อพระเจ้าแนวนอ โอ้ยนอพี่บ่ให้คนรู้เห็นหัวว่าพี่ตาย แบกเอาศพมอมอายลงสู่สะเพาสิง ลิงหาแพ้ชาวประมงทรงที่ใช้เมื่อบาน บ่ต้องการให้ไผหู หูจงอ่างสา แม้นสิตายมรณะตายเพราะเปียกเลือดไว้ไหลน้ำเจ้าลงนี้ ในคำขึ้นเมื่อนี้ได้ตีสี่นาฬิกา ไปสาเดอวนชา
ครับก็มาฟังเสียงสดๆจากแม่ครูหอมหวนไปนำกันนะครับเนาะ
ยพี่บ่ตายอยู่น้ำนอ ง
ล่ำขอโชคขอลาภนำองค์ปู่
ลอยละของไปน้ำโขง
ในวันที่หนึ่งพฤ ษ อ่า
ขันไหล ลงกำบานเก่า
ครับได้ฟังเพลงแม่ครูแล้วก็ให้โชคให้มานำกันนะครับเนาะ
โอ้ยน้อพี่ส่วนว่าสร้างหัวเขา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วด้วยนะครับเด้อ
น้องสิเป็นผู้เลี้ยง อยากเตืองอ่อนให้พี่ไป มีเสียงไหนน้องแต่งให้ให้ไหลลองไปน้ำคอง ค้อนตะบองของใช้ผูกใส่กันหันไว้ กับดาบเพชรเล็กไหล ให้ใช้เอาไปพรม ของน้องอาอันมีค่า หาบุญมีพลามาคันบ่ตายจังคอยโคงมาเอาน้องไปอยู่น้ำวิญญาณนางหอบให้สำบ่ให้อยู่กับนางเขียว ของสิ่งเดียวบ่เอาเลยสิมอบไปกับอาย แค่พี่ชายไปถึงบ้าน ฝูงดาวโจร จังอ่อนฟังดาวหมู่สางกายาขึ้น
เมื่อนี้แม่ครูก็ได้พาลูกศิษย์ลูกหาครับมาทำพิธีนะครับเนาะ
ดาวสั่งอย่าอวยหาง ทั้งดาวสองพี่น้องกายาสองมองหา
อ่าล่ำขอโชคขอลาภนำ องค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตาเฮานะครับเนาะ
ฝูงดาราดาวเพชรให้เมือดมนจนสิ้น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องด้วยครับเด้อ
ตกหอดดินของอาย
ครับ ตั้งจิตอธิษฐานซอยกันครับตั้งจิตอธิษฐานซอยกัน
ใช้โป่ง แม่น้ำโก
ครับ ให้ เลของค์ปู่เฮาเขานะครับเนาะเฮาก็สิได้มีเงินมีคำมีทองใส่นำกันกันครับเนาะ
ง หอดแม่น้ำลำโขง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับ
ให้มันเมือดนอแปดด้าน ไปถึงบ้าน จังคอยสาว จังคอยสาว อันนี้แม่นประวัติสีโคตรพระตะบองเอาตอนเท้าสีโคตรถือกล้าวเล็กต่ำคนล่องลอยไปน้ำแพนะคะเอาเป็นประวัติล่ำให้ปูเฮาฟังเอาเอาอีกก่อนหนึ่งบัดเนี่ย จังสิล่ำถวายนะคะจบจากก่อนนี้ ล่ำบวงสรวงปูญานะคะล่ำบวงสรวงปูอนันตนาคราชพร้อมทั้งวอดปูขอหวยนะคะเด้อมื้อนี้ มื้อสันวันดี พอ มองไปเห็น นา ผัวของนางแต่ชาติก่อน มาเป็นตาอ่อนซ้อนบ่าวพี่ชายแก่แล้วนั่งเนื้อกันเหี่ยวยาน นางขันไปพนมอาย ใช่เอ่ยชายจำน้องได้บ่ หรือพี่บ่คิดพอว่านังน้องแม่นผู้ใด แต่นั่งตายจากอายความสบายหน่อยนึงบ่มีแล้ว ยมพระบาทเอาโศกของพ่อน้องแม่นแก่ลง นรกปงเป็นไฟกุมสุมไก่จนใส่เปื่อยเทิงลงหม้อน้ำอ่อนกาแห้งแก่ลง เป็นด้วยบุญของอายทำบุญได้เผยแผ่ อุทิศสายาดน้ำถึงเข้าหอดอีนาง จังได้มุมที่ให้มาเกิดเป็นมนุษย์แสนดีอำพรคิดห่วงขานิ่งน้ำอาย จังได้กายผู้เขาขาน ผู้เขาตานเอ้ยหลอดปากปองพี่เอ้ยย้อนว่าคิดหอดอายท่านผัวเขาเก่าอีนาง พี่จานเอ้ย อ่าจบจากก่อนนี้นะคะหญิงสองล่างนางสองชาติ พร้อมทั้งท้าวสีโคพัตตบอง ล่ำถวายปูอาบนีล่ำบวงสรวงปูอนันตนาคราชของเฮานะคะ ค่ะมื้อนี้นำกันเด้อมื้อนี้มานมานเฮงเฮงรวยรวยนะคะขอพรจากปูตาปูชีพขาวปูบุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้พร้อมทั้งปูอนันตนาคราชสุโขธนาคราชนะคะ รวมรวมพลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ รวมพลังให้ลูกให้หลาน
ครับ
ได้มาซอยสร้างซอยแปลงทางพุทธศาสนา
ก็มา อ่าตั้งจิตอธิษฐานช่วยกันเนาะครับเนาะครับก็มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะครับเนาะครับมื้อเฮาสิได้โชคได้ลาภครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ
เปิดแล้วเด้อ ค่ะ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนาน
ครับ
ก็บ่มีไผ
ได้เริ่มพิธีรำบัวสวงบัวสวง
ฮู้
ครับบวงสรวงขอโชคขอลาภนำองค์ปู่เฮานะครับเนาะ
มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งมาแจ้งเตือน
สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค
มีข่าวสารอันใดจะได้
ผู้ที่ครองบาดาลสืบนานมาแล้ว
ดีดขึ้นก่อนหมู่เด้อครับเด้อ
จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ้นคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาคโคเปิดที่ทางให้งามแจ
มาตั้งจิตอธิษฐานช่วยกันนะครับเนาะตั้งจิตอธิษฐานไปกับแม่ครูนะครับเด้อกับแม่ครูหอมหวนครับตั้งจิตอธิษฐานวอนปู่เฮาครับวอนองค์ปู่ให้ให้
้ ง
เลขหวยรวยเบอร์เฮาให้มันเข้านะครับเนาะที่องค์ปู่เฮาอ่า ได้บอกมาครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับให้โชคให้หมานนำกันนะครับเด้อครับ รับชมรับฟังไปนำกันครับ
เอาเด้อคันว่าโยทองโยตองใบกองปิวแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าขอนในพอนำคุณคำ
ครับแม่ครู่หอมหวนก็ได้พาลูกศิษย์ลูกหาเนาะครับเนาะ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสักกาผู้บารมี
อ่ารำบวงสรวงขอโชคขอลาภนำองค์ปู่เฮาครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานช่วยกันครับ
ขอให้ปู่ศรียาศรีประมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจทางช่องยิ้มเราด้วยครับ
ทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยรวย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบลานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโหย้อนบอนกายม้วน
มารับฟังรับชมไปนำกันเนาะครับเนาะเมื่อนี้แม่ครูพาลูกศิษย์ลูกหาครับมารำ
เทียบให้กายเทียบแฟนกายลูกขอลำกราบไหว้ปู่ฟังเบิ่งก่อน
อ่าบวงสรวงขอโชคขอลาภนำองค์ปู่เฮานะครับเนาะ ครับผู้ใดได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีหมานไปนำกันนะครับเด้อถูกหวยรวยเบอร์เป็นร้อยๆล้านไปนำกันครับ
องค์ว่าบายสีผู้นี้บรรทาพญานาคสัจจาผู้บารมี
ในเวลารอบดึกกันมื้อนี้เนาะครับเนาะก็ช่วงประมาณตีสี่กว่าๆครับ
ขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมส่วนทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ผืนไทยทั่วแดนทั่ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ
ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
อันนี้เป็นเลขของแม่สมพรเมื่อวานตอนค่ำๆนะครับเนาะประมาณสองทุ่ม
นำคำเอาคำกล่าวก่อนถวายแล้วจังซ้อน
เอาก็มาติดตามไปนำกันครับว่า โค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายมื้อนี้สีตัวใดครับ
จังซ้อนโหย้อนตอนกายนวล
สีตรงกับที่ให้แม่สมพรบ่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องไปนำกันนะครับเด้อขอให้โชคให้หมานไปนำกันเด้อครับเด้อ
เทพให้กายทิพย์แฟนกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขเมื่อวานนี่เนาะครับเนาะที่อ่าองค์ปู่เพิ่นให้แม่สมพรมาครับเรามาลุ้นกันว่าตอนเช้าของมื้อนี้ครับรอบดึกๆจะตรงกันกับของแม่สมพรบ่ครับ ครับก็มาลุ้นไปนำกันครับ
ทุกหลายเด พวกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแย
อันนี้คือ เลขปู่สวมศูนย์ให้แม่สมพรนะครับเด้อศูนย์ห้านี่ครับ
่ สาธุ สาธุเด้อ
อ่า
หัวสิมาให้ผู้บ่แจ้งแจ้ง่อ้อยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบา
สี่เก้านี่สี่เก้าเป็นของ แม อ่านกแก่นแว่นนะครับเด้อแม่นกแก่นแว่นครับแม่นกแก่นแว่นก็คือแม่แซ่บเบอร์ครับครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับ
ล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นางพิงนอเสาหัว
เช้าของวันที่หนึ่งนะครับเด้อ รอบดึกเลยครับ
ได้นางพิง
ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวย
นอเสาหัว